มีเอายัง เอาอีกไหม
อีหมูเจ็บ
หนึ่ง สอง
เนาะมานี่หน่อยสิ นวดไหล่ให้พี่หน่อย ปวดไหล่มากเลยวันเนี้ย นวดเร็วๆอย่าอู้งาน ตรงนี้ เบาๆนะ
หนึ่งสอง
<laughs> นวดดีๆอย่าหาเงินเดือนเลย
นั่งลงมา
อีน้ำอย่างอ่ะ
มา
อ่านวดเร็ว ให้นวดไม่ใช่ให้ซ้อมให้นวดให้นวด นวดดีๆหน่อยนะน้อง นวดไม่ดีเดี๋ยวหักเงินเดือน เออนั่นแหละ ตรงนั้นแหละ เออเหยียบมานี่หน่อย โอ้ย ฟินมากเลย โอ้ย สบายเนื้อสบายตัวมีเด็กนวดให้ด้วย โอ้ย แขนได้นะแขนได้เนาะ ปวดมากเลยทำงานหนัก โอ้ย
งานหนักอ่ะ
สบาย <laughs> นวดดีๆ
อืมทำงานหนักทำงานหนัก
โอ้ยช่วงนี้ทำงานหนักมากเลย อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอ่า โอ้ย
หมูทำงานหนักอะไรหมู
มีเด็ก แบกปูน โอ้ยสบายตัวมากเลย
มาหัวจะกระตืบให้
ข้างนี้ด้วย อ่า นั่นแหละ ดีดีดีเดี๋ยวให้ติ๊บยี่สิบบาท อืม ดีมากดีมากดีมาก ดีมาก ปวดหลังเนี่ยเหยียบหลังให้ด้วย เหยียบหลังให้หน่อย
อ๋อได้ มา
อ่า
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมยัง
เบาเบา
หนึ่ง
เออ
อืมอืม
อีหมู เบาเบาหน่อย ได้ทีนี่เอาใหญ่เลยนะ โอ้ย อ่ะ อ่ะ
อืม มาเลย
เบาๆ
นวดด้วย ฝ่าเท้า
โกรธอะไรเนี่ยหรือเปล่าเนี่ยฮะ โกรธอะไร ทำไมเหยียบแรงมากเลยอ่ะ สะสมความแค้นมานานใช่ไหม ฮะ
อ๋ออ๋อ
เบาๆ
เอาดีๆเลย
อีหมู
เดี๋ยวขึ้นทั้งสองข้างกันนะ
เอาเบาๆ เอาข้างเดียว โอ้ยขึ้นมาข้างบนนี่นะ
ยันหัวเลยนะน้อง
เจ็บมากเลย อืม อืม อืม
ฮะ เจ็บ สำออยนะน้องสำออยเหรอฮะ
เบาๆ พอแล้วเอวจะหักแล้ว มาให้รางวัลไหนมา
นี่เขานวดอย่างนี้ ยอมยัง
ยอมแล้ว
ยอมยัง ยอมยัง เอาอีกไหม
อีหมูเจ็บ
หนึ่ง สอง
เอา ขาจะหัก
มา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 
นวดดีๆหน่อย
เอาดีๆหน่อย ผม อ้าว เบาๆหน่อย เอ้ยอยู่ดีๆอ่ะเออ
มันจะกระจี้
นวดเถอะ มา
จะกระจี้อ่ะ
นวดให้ยังจะเรื่องมากจักกะจี้จักกะเจย
อืมมันจะกระจี้หมู
เอาจะ
อืม ไม่เอาแล้วหมู เอาแล้ว
มันจะนวด
เอาแล้ว
อยู่ดีๆอยู่ดีๆ
อื
เอาดี
ม
ๆมาเลยจะนวด
ไม่เอาแล้วจะขาดใจตายแล้วเนี่ย อีหมู พอแล้ว พอแล้วอีโดนเดี๋ยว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 โดน
เดี๋ยวโดน
เดี๋ยวโดน พอแล้ว หมู
อยู่ดีๆดิ อีหมูนอนดิ
ดูดีดีอีโดนเลยนะ อีหมู
อืมอืมอืมตีนทีบ
เดี๋ยวโดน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 
อ้าย ไป ผัวจะดูหนัง
ให้รางวัลก่อนให้รางวัลก่อน อืม
รางวัลร้อยหนึ่ง
อืม ให้ยี่สิบบาท